คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอข้อมูล ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องเชฟหวยไทยนะครับ วันนี้ผมจะมาให้แนวทาง ชุดโต๊ด3ตัวบน 54 ชุด งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 นะครับ และงวดนี้ก็เป็นงวดแรก ที่ผมวางแนวทางชุดโต๊ด3ตัวนะครับ ซึ่งผลของการสรุป ได้มาตามนี้นะครับ562 564 569 560 561 568 589 184 146 178 5 3 5 6 3 6 7 5 6 7 3 5 7 7 8 2 4 1 7 4 1 5 4 1 2 8 9 2 8 5 2 8 5 4 8 5 0 8 5 1 8 1 2 8 1 6 6 1 7 6 7 2 6 7 4 6 7 9 6 7 0 7 8 1 7 8 9 7 8 0 7 8 6 5 7 2 5 7 4 5 7 9 5 7 0 5 7 1 5 7 8 5 7 6 8 9 6 8 9 4 2 9 4 240 241 248 246 280 286 586 274 245 162 รวมทั้งหมด 54 ชุดครับ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ เชฟหวยไทยขอย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ก่อนท่านจะนำไปใช้งาน เพื่อประกอบการลงทุน ท่านควรพิจารณาให้ดีนะครับ หากท่านถูกใจ และมั่นใจในชุดใด ให้นำไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชค กับสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือสลากดิจิตอล N3 เท่านั้นนะครับ เชฟหวยไทยไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ก่อนจากกันในวันนี้นะครับ ทางช่องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ และขอให้ทุกท่าน ถูกหวยร่ำรวยร่ำรวย กันทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ ก่อนจากกันวันนี้ทางช่องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านถูกหวยร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ